อ๋อ
ไปหาฟังเห็ดเห็ดคอนเทนต์นะ
นั่นเห็ดข้าวหมากเต็มเลย หลายจน
ไปขึ้นมาเกียร์สนวนป้าเห็ดบ่เนาะ
อืม
โอ้เสี่ยวอยู่นะ
อืม เห็ดแดงเดือด
ปลาเห็ดสปปลาว
เขาไปเก็บอยู่โน่น
นี่แหละโนน ทำไมนี่ นี่แหละโนนโนนขนาดย่อมเยา
ไปเก็บอยู่โน่น ไม่ไงอันนี้หาเก็บอยู่โรงเฮือน
เออเก็บอยู่รอเฮือนก็เก็บไป
โอ้ยเห็ด
อยากเก็บเห็ดหลายนี่เก็บไปขวมยุ่งไล่นั่นน่ะ
อืม มันแห้งเก็บเห็ด
อืมเดี๋ยวเก็บก็มีแห้ง
ออกเรื่องใดล่ะสูออกแต่ยามใด
พี่พี่ แดงจูวีใจวายอยู่จะเถาเบิด
อืม ประตูมาเอาอยู่ไหนนี่ แก่ๆแข็งๆ เห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดง
อืม นี่แหละเห็ดผลงาน ผลงานหน้าป่า ไป ไปทำคอนเทนต์
เราหาอะไรอยู่ตรง เพราะเราเราไปคน คนเขา เขาบอกอ้วนเขาอีจุ่ม
พี่จะตัดหญ้าจะ จะได้จะไปลักเอาเห็ดเราตะเฮา <laughs> หมานแถว
ถ้านี่ไปตั้งเฮ็ดออก